สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเปิดกล่องจุ่มบล็อกแรกคือน้อง Twinkle Twinkle น่ารักปะ <laughs> เราจะมาเปิดยกบล็อกเลยก็คือเราจะได้แน่นอนทั้งเก้าตัว แต่ว่าไม่รู้จะได้ secret หรือเปล่า มาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้าง
เรามีรูป secret บ้างไหม
เขาโอเคเคยเห็นอยู่ มันเป็นอะไรนะ อะไรขี่ขี่หอยทาก
อืม
หนูดูมาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับหนูกลัวว่ะ กลัวทำให้น้องเสียหายอะ
มาแล้วเขากี่
โอเค นี่เราเริ่มจากนี้พี่เกณฑ์เอาแบบแค่ตรงนี้ก่อนแบบโอ้ยอย่าแรงมาก โอ้ยไม่โห
อืมของแพงพลาสติกดีอย่างนี้เอง
สวยอะ น่ารักจังเลย โดนตก โดนตกอันแรกเลยโคตรน่ารักอะเป็นสีเหลืองที่ถูกต้อง
ส่องกล่องมาไหมส่องกล่อง
อ่าคือเขาทำแบบนี้ได้เลยนะพี่เกณฑ์นี่จะทำให้ดู
นี่
อันนี้เขาเปิดขึ้นมาใช่ไหมโอ้ย
ยังไม่เอารูปอันนี้ให้เพื่อนๆดูเลย
เห็นไหมว้าวน่ารักปะเห็นแค่ในรูปก็น่ารักแล้วอะทุกคน
ไหนแล้วทำอะไร
หนูจะแก่อะหนูกลัวกองฟัง
สรุปไม่กล้าแกะ
ทำดีๆนะ
เฮ้ยมัน
นี่ไงมันมีเป็นฉีกแบบนี้เปล่าพี่เกณเนี่ยนี่ไงอ๋อนี่ไงนี่เราจะแกะตรงนี้เหรอนี่ขออนุญาตนะคะบล็อกแรกเราก็คงเป็นบล็อกเดียวหรือเปล่านะ
บอกเดียวไม่ซื้ออีกแล้ว
แบบพี่เกณทำดีๆนะ
นี่อ่ะ
หนึ่งเอาเปิดให้เพื่อนๆดูหนึ่งสองสามแชร์แดน
เอ๊ะ
แม่
อ๋ออันนี้มันอ๋อนี่ไงอันนี้มาโชว์ข้างในหรือเปล่า
ไอ ไม่ใช่
นี่ไงมันเอาไปตั้งอย่างนี้เปล่านี่
ไม่ใช่
นี่ไง
ไม่
แต่นี่กลับหัว
พี่กัน
นี่ตั้งเป็นฐานนี่ไงโชว์
ไม่ใช่
นี่เราโชว์เลย
แต่นะปุ๊บทุกคนเรามาเริ่มเปิดกล่องก่อนเขาเอากล่องนี้อ่ะดูก่อนเขาอยากได้ตัวนี้เมจิอ่ะพี่เกณฑ์
ไหนมาดูเดี๋ยวเพิ่งของเขาอืม
เมจิ มายากลอะไร
อืม
เขาว่าอันเนี้ยน่ารัก
มันน่ารักทุกตัวเลยวะ
อันเนี้ยน่ารักมากไหนไหนอ่ะขี่แกะ
ชอบนี้ดีกว่าเมจิกสวยดี
เอาก็อันเดียวกันดู
เอาใช่เหรอเขาจะให้ตัวเป็นคนเปิดทุกอันเลยเพราะว่าตัวเป็นคนเซียนอยากจะเปิดมานานมาก
เอา มาทุกคนกล่องแรกของเรากันเอานี้ออกไปอ่ะดูตรงนี้ก็ได้เริ่มนะ อันนี้คือครั้งแรกอะแบบปกติเรา เราได้ เริ่มนะ นี่ออกไปจริงๆมันต้องเปิดให้มันกว้างกว่านี้
อืม
ได้อันแรกแล้วเทคนิคแรกไง
เห็นปะ
ไม่เห็นไม่ใช่หมายถึง
มันอยู่ในถุงต้องแกะซองเลยนะ
ใช่ต้องแกะซอง ปุ๊บไม่จับด้วยก็คือพร้อมกันเลยพี่เกณอย่าดู
เขารู้แล้ว ดูเลยไหมดูเลยไหม
ไม่เอา ฉีกนะ
อ้าวแล้วถ้าอย่างนี้เราก็รู้ดิมันมีของแถมมาข้างๆอ้าว
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ไม่ค่ะทราบยังไงเราก็ต้องได้ทุกตัวอยู่แล้วต้องให้ทุกคนลุ้นไปพร้อมกัน หนึ่งสองเฮ้ยเดี๋ยวนะหนึ่งสองเฮ้ยเฮ้ยอะไร
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ทายในนี้เอาจับแล้วก็ทายเลย
ให้จับเหรอเอาก็ให้ทุกคน
ตัวไม่ตัวก็มือล้วงในนี้แล้วก็ถ่ายเอาตัวคิดว่าตัวได้ในไหนใน
ว้าย หนูว่าใช่
อันไหนซีเค
อันนี้ไง
อืมใช่เลย่เมจิกเลยอันแรกเลย
ใช ใช่ หนูว่าหัวมีหัวหัวเอานะทุกคน หนึ่งสองสามเฮ้ยไม่ใช่หรอ
มันมีหัวทุกอัน
เฮ้ยน่ารักมากเฮ้ยน่ารักมาก
ข้างหน้านี่
เดี๋ยวนะ เฮ้ยโคตรน่ารักเลยอ่ะพี่เกณเอาของออกมาหน่อยดิ
นี่ไงเขาเห็น
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
แต่แรกแล้ว <laughs> ว่ามันมีตัวเดียวที่มี
น่ารัก อ่ะ
ตู้ไปรษณีย์
โคตรน่ารักเลยเดี๋ยวเอาตู้ไปรษณีย์ด้วยดีกว่า มีการไหมคือว่า waiting for you โคตรน่ารัก หนึ่งสองสามเอาแบบนี้ โอ้ยโคตรน่ารักเลย
ว่าสาม
โอเค
ค่อยๆผ่านไป
เอาวางตรงนี้ พี่เกณฑ์
อ๋อไม่ทิ้งไม่ได้อ่ะเอ้า
เอาวางนี้ โอเคมาต่อไป เอาตัวนี้ ฟ้าบอุ้ยน้องบูบอ่ะ
อ้าวคืน
โอ้ไม่ได้คือไม่ได้
มาเดี๋ยวเขาแกะให้ตัวไปลุ้นไปมา
โอเค โอเค ให้พี่เกณฑ์แกะดีสุดแล้วนะคะทุกคน เร็วนะ ให้หนูเดาเหรอ ยากอ่ะ เฮ้ยแต่แบบงงว่าคนอื่นเขาแบบทายถูกกันได้ยังไงอ่ะเพราะว่ายากอยู่นะ <laughs> ยากอ่ะ <laughs> ยากอ่ะไม่ทายลุ้นไปกับทุกคนดีกว่าอ่ะนะ มาลุ้นกัน
เฮ้ย
พี่เกณฑ์ปิดหน้าด้วย โอเคอุ้ยแต่ว่าน้องซองเล็กกว่าเริ่มกัน หนึ่งสองสาม เอื้อ หนึ่งสองสามโอ้ยน้องหน้ากล่อง น้องหน้ากล่องน้องหน้ากล่อง น่ารักนะ น่ารักเลยมีอะไรอันนี้ไหมอันนี้มี
แสดงว่ามันมีเครื่องเคียงทุกอันแน่เลย
อันนี้มีสมองเครื่องเคียง
เออจริง
ใช่
ไปตัวถัด ไปเลยป่ะ
Where is my brain น้องมองสมองน้องแบบ ไม่มีสมองหรอหาสมองนี้หรอ นี่ไง โอเควาง
ว่าน้องไม่มีสมอง
ไม่ใช่ น้องหาสมอง
ไอเวน
ก็ไม่มีสมอง
ไอเวน
นี่หาสมองอยู่ตรงนี้คือเศร้าๆโอเค พี่เคนเอาไว้ในกล่องเออเฮ้ยเอาการน้องมาด้วย
ก็จะได้เก็บใส่กล่องถูกไง
ไม่เอาเอาการน้องมาตรงนี้ไง
จะได้เก็บใส่กล่องถูกดีกว่า
เอาโอเค เอา อันนี้ โอเค
เราเปิดเราต้องหวัง secret ได้ปะ
ไม่อะ หนูว่าหนูนะ happy ทุกอันเพราะว่าหนูยกบล็อกมาไง หนูก็ต้องได้ ทุกตัว แต่คนอื่นก็หวัง secret กันนะ เราก็อาจจะหวังเราหวัง secret กัน ถ้าบล็อกนี้อาจจะเป็นบล็อกเพราะว่าเราสั่งมาในวันเกิดใช่ปะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะ เพราะว่ามันมีตรงเนี้ย นี่ไง secret หนึ่งใน ร้อยแปดซึ่งยากมากอันเนี้ยลองมา พี่เกณฑ์พี่เกณฑ์ทำไมแกะพังกว่าหนูอีก โหเกือบเห็นไพ่แป๊บนึง
ไอตัวที่ตัวว่า secret นี่มันเหยียบอะไรนะ
น้องหอยทาก อย่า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 มาอย่ามาไม่ใช่หรอก
อ่า
ไม่ใช่หรอก อะไรอ่ะ เมจิหรือเปล่าเมจิมาแล้วหรือเปล่า
หอยทากก็เปล่า
ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ยซองมันไม่เท่ากันจริงทุกคน ก็คือสังเกตจากซองด้วยนะเมื่อกี้ซองขนาดเล็กใช่ป่ะก็จะเป็นตัว Where is my brain เออแต่ว่าอันนี้ เออมาดูกัน หนึ่งสองสามลุ้นพร้อมกันไปเลยจ้ะ อุ้ยน้องมีถุงถุงอ่ะหนึ่งสองสาม อุ้ยน่ารักจังเลย โคตรน่ารักแล้วตัวนี้เป็นตัวเดียวอ่ะที่มีอันเนี้ย ฟึบอ่ะเนี่ยทำไมอ่ะ
ไม่รู้
<laughs> อุ้ยน่ารักว่ะพี่เกณมีเครื่องเคียงไหม
ไม่มีเครื่องเคียง
ไม่มีอันนี้ชื่อว่า โมนโจลาโตน้องกินไอศครีมอยู่อุ้ยน่ารักอะทุกคนมันน่ารักเกินไปอะ เฮ้ยมันน่ารักจริงอันเนี้ยชอบอันเนี้ย เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ น่ารักเนาะ detail คือ คือดีมากเลยอ่ะ อันนี้น้องนั่งที่น้องนั่งพระจันทร์ แล้วก็มีที่ตักไอติม เออ อุ้ยน่ารักอ่ะ ไม่มีกิน <laughs> น่ารักไม่มี เอ๊ะต่อไป โอเค
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
อย่า
น่ารักทุกตัวเลย
จริง คือมันน่ารักมากกว่า มากกว่าที่เห็นในรูปอะทุกคน
เฮ้ยเหมือนตัดกล่องที่สามเริ่มเซียนแล้วอะ
เออ แต่ว่านี่ไปเยอะแล้วนะ เราควรเก็บยังไงอะทุกคน ปกติต้องมีกล่องใช่ป่ะแต่น้ำยังไม่มีอะค่อยไปซื้อนะคะ
อ๋อ
แคลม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  บางทีมัน happy เอ้ย เดี๋ยวก่อน
การ์ดมา
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ เห็นเครื่องเคียงมัน พี่เกณฑ์อะพาหนูพาอะไรเครื่องเคียงเครื่องเคียง ไม่รู้ไม่รู้ เฮ้ย เห็นแล้ว
เห็นอะไร
เห็นไอ้ไม้คาถา โห แอบไปนี่เลยอะ spoil อะแต่ไม่เป็นไร เผื่อไม่ใช่ มาลองพร้อมกันดีกว่านะคะ ทิ้งค่ะ หนึ่งสองสามนี่ไง น่ารักปะ เฮ้ยน่ารักมาก โคตรน่ารักเอาพี่เกณฑ์เอาไม้คาถาให้หน่อย
เห็นไหมกล้องกล้องยังเลือกเขาเลยโฟเห็นไหม
ไม่จริง
อ่ะใครน่ารักกว่ากันกล้องโฟกัสเขาอะ
เอามา เอาไม้คาถาเอาไม้ด้วย
อ่ะ
นี่
มันใส่ได้เลยอ่ะ
มันเสียบได้ไหมอะ มาให้หน่อย เสียงให้ทุกคนเห็นชัดๆอะ หนูว่าเสียบได้โคตรน่ารักอะเมจิ เมจิน้องมายากลเหรอ จะได้ไหมหนู หนูกลัวพังมาก ไม่ได้ได้ได้พี่เกณฑ์จะ หนึ่งสองสามนี่ทุกคนน่ารักปะ นี่มีหัวดาวตรงนี้ด้วย น่ารักมาก แป๊บป๊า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 โคตรน่ารักโอเคไปเลยครับไอ้ปู นี่ตอนนี้สีแล้ว เก็บ
อันนี้ของตัวแรกนะ
อันนี้ของตัวนี้ไม่ใช่เหรอคะ
เอาล่ะ
อันนี้มีใช่ อันเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรโฟม หยิบตัวต่อไปฟิวอ่ะ
นะฮะหน้าตัวเอง
<laughs> เฮ้ยทำไมมันจะโฟกัสแต่พี่เกณฑ์อ่ะ
ก็เขาเหมือนก็เขาเหมือนคนกว่าป่ะ
น้อยใจแล้ว หนูน้อยใจแหละกล้องไม่รัก ตะดำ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 เคไป มาลุ้นไปพร้อมกันนะจ๊ะเพื่อนๆที่รักทุกคน อยู่ไหนอ่ะนี่จ้าหนึ่งสองสาม เราจะไม่แบบ เขาเรียกว่าอะไร ขยำขยำเพราะว่าดูไม่รู้อยู่ดีต้องเป็นคนเซียนถึงจะรู้หนึ่งสองสามปิ้ว เอาดีอ่ะตัวนี้ก็น่ารักมาก ตื้อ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 ทุกคนน่ารักมาก
อ๋อเอาเครื่องเคียงมันไป
ทุกคนน่ารักมาก
นี่มีใยแมงมุมด้วย
นี่
เครื่องเคียง
นี่ นี่มีอะไรอีกวะ เดี๋ยวไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่มีนั่นแหละเครื่องเคียงมัน
อันนี้ชื่อว่า Dreamcatcher Dreamcatcher นี่ น่ารักปะ โอ้ยมันเกินไป เหมือนแบบ น้องกำลังคน คนอะไร
แม่มด
แม่มดเหรอ ความฝัน อยากจับความฝัน โคตรน่ารักเอาใจไปเลยเอาใจไปทุกคน อันนี้มันเหมือนตัวเรานะคะเราถึงเอามานะคะหนึ่งสองสามหนูว่าถ้าได้สีเข็ดนะนะ เลิศ ตอนแรกก็ไม่หวังแล้ว
อืมมันจะหมดแล้วเลยหวังเนี่ยหวังอยู่ โธ่ ทำทรงหวังไว้หวัง นะเดี๋ยวเขาดึงให้
ได้ไหม
อืมอันนี้ไม่เห็นเลย
โอเค ตั้ม
เฮ้ยหนักเปล่า
เออนะนะ
เหยียบเตา เหยียบอะไรแล้วนะ
เฮ้ย
เหยียบเตาเหรอ
มีอะไรที่ยังไม่ได้อ่ะ
เหยียบเมฆ
เอ้ยแต่ไอตัวในในก็น่ารักนะเว้ยพี่เกณฑ์เอ้ยหนูว่าเพอใช่หนูว่าอันนี้แน่เลย เพราะมันมีเหมือนมีปีกอะ ไอในในอะ น้องในในมันน่ารักอยู่นะ เริ่มนะ มาทำรู้ไปพร้อมกันครับ
ไม่เป็นไร
อะไรนะ นี่ ลองปกติ หนึ่งสองสามปึ๊บโอ้ย
เฮ้ยตัวนี้น่ารักจริงว่ะ
ตัวน่ารักมากน่ารักมาก
เออ
ทุกคนน่ารักมากแล้วน้องเป็นสีฟ้า น้องขี่แกะอยู่อ่ะ เฮ้ยน่ารักเกินอ่ะทุกคน เอาใหม่หมุนอีกสักรอบสิไหนอันนี้ทำไง อันนี้ต้องยืนเดี๋ยวให้ทุกคนดูเป็นแบบ เนี่ย
อืม นี่อ๋อ
ใช่ไหมพี่เกณฑ์อันนี้ยังไงอ๋อฝั่งนี้
ใช่ มาจ้ะ
ทำ ใช่ไหม
ลอย
เออมันลอยอยู่บนเมฆ อันนี้ลอยอยู่บนเมฆค่ะ นี่ลอยอยู่บนเมฆค่ะน้องขี้แกะอยู่เฮ้ยน่ารักจังเลย ยู ยู ทุกคนอันนี้น่ารักมากแล้วน้องเป็นสีฟ้าพาสเทลดี ให้กันดูใกล้ๆก่อน ไอ้ยายน่ารักเกินไปแล้วนะ สวัสดีเราชื่อ เราชื่อไหนไหน เรากำลังจะบินแนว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  โอเค แนวตะเรา พักเบรกชั่วคราว สวัสดีค่ะ อันนี้ลูกหนู สวัสดีทุกคน อันนี้ด้วย สวัสดีค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ แนะนำตัวทุกคนก่อน แต่น้องชื่ออะไรนะ สวัสดีค่ะ แล้วก็มีอีกตัวใหญ่สามตัวนะจ๊ะ เริ่มเริ่มเริ่มเฮ้ยกลับเห็น ไม่เห็นค่ะ มา เริ่มเลยดีกว่า
นี่แหละขี่เต่าแล้วเอาไหม มันต้องขี่อะไรแล้วนะ
มันต้องกี่หอยทาก
เออขี่หอยทาก
ถ้าเรื่องหนูดูก่อน อีกต้องเอาอีกสองอันน่ะ
ได้สิ เหลือสองตัวแล้วไอ้สาม
มีฐาน นี่แน่เลย รู้เลย มา ลุ้น หนึ่ง สองสาม
ศูนย์ secret
หนึ่งสอง เฮ้ยมันมีมันมีอันนี้ด้วยอ่ะหนึ่งสองสามโอ้ย นี่น้องเป็นพระอาทิตย์ค่ะ เฮ้ยน่ารักนะว่าไปได้เด้อ
เฮ้ยมีตัวเล็กด้วย
โอ้ย sunset ค่ะ โอ้ยน้องน่ารักเกิน
เฮ้ยอะไรตัว มีผีเอ้ยไม่ใช่เพนกวิน
อะไร มันกินเหรอ
เพนกวินรอบๆสองตัว
เฮ้ยน่ารักจังเลย อันนี้เป็นไอ้นี่เหรอมีเพนกวินได้ยังไงอ่ะ
ไป secret เปล่า
ไม่ใช
นี่ไง
่ ไม่ใช่ก็คนละอัน นี่
เขาแถมมาให้สองตัว
ซันนี่ซันนี่ใช่
เฮ้ยเราได้เพนกวินสองตัว
เออ
ไม่รู้ในกล่องมีตัวเดียว
ยู อีครา
เราได้เพนกวินสองตัว
อ่ะโชว์ทุกคนใหม่นี่ค่ะทุกคนน่ารักไหม ฟิว ฟิวฟิว น่ารักมาก เดี๋ยวเราให้ดูน้องเพนกวินด้วย น้องเพนกวิน นี่ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง นี่เออสองตัว น่ารักมากไปต่อดีกว่า
เพราะว่าเราไม่ได้ secret แน่เลย
เฮ้ยสองอันก็ไม่แน่นะ เหลืออะไรอ่ะ เหลืออีกสองตัวทุกคน
ตาดา ตาตา
ต้องหาชื่อที่เก็บแล้ว มันน่ารักเกินอ่ะ เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ทุกคนดูทีเดียวอ่ะ
ตัวดึงไป
อัน
มันเห็นเขาต้องเอาไอ้นี่ออกมา
อะไรเขาเราจะ
เครื่องเคียง
เครื่องเคียง อ่ะอันนี้ของกล่องนู้น เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย ไม่แน่นะ เฮ้ย ไม่แน่นะ เฮ้ย มันมีเหลือตัวนี้กับตัวนี้ใช่
อืม
เฮ้ย หรือเปล่าวะพี่เจน
แกะแกะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่แหละ <laughs> รู้แล้ว รู้แล้วว่าอะไรอ่ะมา มา หนึ่ง สองสาม นี่ค่ะหนึ่งสอง สามปิ้ว น้องคนนี้ อันนี้ has back หา
เพราะว่าเครื่องเคียงน่ารักกว่า
สลายเนาะ จริงเหรอ น้องเห็ด น้องเห็ด อ่ะ ทุกคนดู นี่น่ารักไหม ยู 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 นี่ นี่ครับ เฮ้ยก่อนท้ายแล้วนะ
ต้องลุ้นแล้วก็เหลือพระจันทร์เนี่ย
เอ้ยแต่พระจันทร์ไม่ได้ไม่ได้ก็เสียใจอีกเพราะโดนพระจันทร์ไง โอเคมาพระจันทร์ก็เฉยๆเพราะว่ายังไงถ้าพระจันทร์มันก็คือตัวเขาไง เพราะทุกตัวก็เหมือนตัวเขาอยู่ดีไป แต่เขาจะเอาการให้ทุกคนดูเหมือนกัน
อ้าวแล้วมันมีโอกาสไม่ได้พระจันทร์ด้วยเหรอ
ไม่มันก็มีโอกาสที่เขาจะส่งมาไง คนละอันคนละด้าน <laughs> ตัวสุดท้ายแล้ว มันจะมีเหรอ ไอ้ที่มันมีสุดท้ายมันไม่มีหรอกหนูก็เห็นปกติถ้ามันมีนะหยิบได้ก็ได้แล้ว แต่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  กลัว
ไม่ต้องลุ้นแล้ว
ไม่ต้องรู้แล้วยังไงมันก็ได้ของทุกตัวปะทุกคนมันก็ต้องดีใจไหมใช่ไหม
ไม่อยากได้สีเขียวแล้ว
เผื่อถ้าสีเขียนมันก็ไอ้นี่ไง ทุกคนมาลุ้นกัน ไม่ต้องลุ้นหรอก <laughs> ทุกคนลุ้นมาตั้งนานใช่ปะล่ะ
แกะเลย ตัวนี้มันไส้ฮะทุกคน
แล้วเพราะมันรู้แล้วว่า
แกะไปเถอะ ใช่
ใช่อ่ะเอามามา หนึ่ง สองสาม
อ๋อไม่มีเครื่องเคียงเหรอตัวนี้
มันไม่มีเหรอ
ไม่มี
หนึ่งสองสามตัวนี้ก็น่ารักนะ นี่ นี่ Just a Tap Twitter นี่เขาว่าน่ารักนะเว้ยว่าตัวนี้ก็น่ารักพี่ดู เนี่ยเนาะ
อืม
อันนี้น่ารักเลยอ่ะแล้วตาน้องแบบ ทุกคนสังเกตตาน้องมองเหมือนน้องกำลังกินน้ำผึ้งตรงบนพระจันทร์อ่ะแล้วตรงนี้เป็นหมีอ่ะแล้วตรงนี้เป็นน้ำผึ้ง เอ้ยตรงนี้เป็นผึ้งอันนี้เป็น น้ำผึ้งกินอยู่บนเมฆน่ารักจังเลยน่ารักทุกตัว โอ้ยน่ารักอ่ะ ตายแล้วมันเกินไปแล้วลูก ยิบ น่ารักอ่ะ นี่คือ คลิป
เป็นครบทุกตัวปะ
เห็นครบไหมอ่ะไม่ครบงั้นเราก็ฟังไหม แบบนี้ได้ไหม ไม่น่ารักไหม
มาชี้ๆกันสิ
เดี๋ยวน้องใจนี่อยู่นะเดี๋ยวน้องจะถ่ายให้ทุกคนดูแบบ โอ้ยน่ารักจังเลยแต่ว่าถ้าได้ตัว secret อ่ะมันก็จะว้าวไง
ใช่
ใช่ทำไม น่ารักไหม แล้วมันก็ชอบโฟกัสหน้าพี่เคนทั้งคลิปเลย
ใช่เขาหล่อกว่าไง คือเขาเหมือนคนน่ะ
สวัสดีค่ะ
ไป
<laughs> โอเค
เลี้ยง เออเรียงอะไรมาละ
อันนี้หมดแล้วนางน่ารักไหมเป็นบล็อกแรกที่เปิดแล้วจริงๆอ่ะมีอีกอันไอ้บล็อกหนึ่งที่อยากได้มากแต่ว่าตัวนี้เหมือนเอามาเก็บเป็นโมเดลตั้งว่าเป็นตัวเองไงแบบ The Moon Channel มันก็ต้องเกี่ยวกับแบบพระจันทร์อะไรเงี้ยซึ่งเห็นตัวนี้แล้วโดนตกอ่ะทุกคนเออ ทำไมน้องน้อยใจวะ
อ่าอ่าอ่า
เออเนี่ยขอพูดหน่อย นี่ทุกคนคือมันน่ารักมากเพราะว่าปกติคือเรารู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นตัวเองใช่ปะเราก็จะชอบแบบโดยปกติอยู่แล้วอะเหมือนทุกคนมีแบบถ้าสมมติว่ามีกุหลาบที่ชอบแล้วเห็นอะไรเงี้ยก็จะเอามาแทนตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งน้ำก็จะเอาพระจันทร์อะไรเงี้ยมาแทนตัวเองซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวเองจ้า เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูพร้อม การ์ดอีกทีหนึ่งว่าน่ารักขนาดไหน ประมาณนี้ค่ะ เออ คลิปนี้มันคลิปที่ happy มาก
เฮ
เย้
รู้ก่อน้ทุกตัวเลย
<laughs> โอเค ไปแล้วนะคะ ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วย เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย